โอเคนะครับ ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแก้ไขนะครับพัดลมการ์ดจอไม่หมุนนะครับ ก็เป็นการ์ดจอของค่ายแดงนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาสอนกันเลย ก็สาเหตุที่มันไม่หมุนนะครับ ก็เพราะว่ามันยังไม่เจออุณหภูมิที่เขาตั้งค่ามาจากโรงงานไว้นะครับ อย่างเช่นว่าตอนนี้มันตั้งค่าไว้ที่3ความร้อนอยู่ที่ 50 องศาถึงพัดลมถึงก็จะหมุนนะครับ ก็มันถึงว่าจะหมุนเองนะครับ ก็โอเคเราจะมาตั้งให้มัน หมุนตลอดเวลานะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ คลิกขวาครับผมแล้วก็เลือก AMD ครับผม จากนั้นก็เข้ามาที่ประสิทธิภาพนะครับผม ตอนแรกมันจะตั้งเป็นตรงนี้นะครับ ให้เรามาตั้งเป็นกำหนดเองนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับผม เปิดการใช้งาน แล้วก็ ควบคุมขั้นสูงนะครับ ก็เปิดไปเลย ครับ แล้วก็กดเลื่อนลงมา เนี่ยจะเจอตัวปรับนะครับ ก็อันแรกให้เราปรับเป็น 20 นะครับผม แล้วก็ข้างล่างปรับเป็น 15 นะ โอเค แล้วก็ อันบนปรับไปที่ 30 นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ 30 เหมือนกัน นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ 45 นะครับผม ตัวนี้ก็ 45 ตัวนี้ก็ 60 นะครับ ตัวนี้ก็ 60 ตัวนี้ก็ 80 ตัวนี้ก็ 75 นะครับ โอเค จากนั้นให้เรากดตรงนี้นะครับ ตัวปุ่มแดงๆ ใช้การเปลี่ยนแปลงนะครับ โอเค แล้วมาดูที่การ์ดจอของเรา เนี่ย ก็จะหมุนแล้วนะครับผมสำหรับใครที่ ใช้การ์ดจอ มาหรือว่าซื้อการ์ดจอมาใหม่ๆนะครับ ที่ไม่รู้ว่าเอ้ยการ์ดจอเราเสียหรือเปล่า หรือว่าการ์ดจอเราพังหรือเปล่านะครับ ก็ผมก็เคยเป็นเหมือนกันนะ ตอนซื้อเครื่องมาใหม่ๆการ์ดจอมันไม่หมุนนะครับผมก็ มาหาสาเหตุก็ได้รู้ว่าเราต้องปรับอุณหภูมิก่อนนะครับ การ์ดจอถึงก็จะหมุน นะครับ ตอนนี้การ์ดจอก็หมุนแล้วนะครับ เนี่ย ก็ เซตที่เขาตั้งค่าไว้มันคือเขาตั้งค่าไว้สูงเกินนะครับ ความร้อนมันสูงเกิน นะครับ ตอนนี้ก็ อุณหภูมิอยู่ที่ 41 องศานะครับ รอบอยู่ที่พัดลมหมุนอยู่ที่ 1,400 รอบต่อนาทีนะครับผมนี่ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ ใช้การ์ดจอค่ายแดงนะครับ แล้วก็ แบบว่าการ์ดจอไม่หมุนก็ลองทำแบบนี้ดูนะครับผมก็รายแรกต้องลง driver ก่อนนะครับ เนี่ยต้องมี driver ตัวนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องซื้อเอ้ยไม่ใช่ ทุกคนที่ซื้อการ์ดจอมาต้องลง driver ก่อนเสมอนะครับ แล้วก็มาปรับตามผมนะครับ แค่นี้พัดลมของคุณก็ จะหมุนแล้วนะครับ ส่วนพัดลมการ์ดจอก็จะหมุนแล้ว โอเค ครับในคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย